พวกผมมีคนเอาไปแล้วก็มันมีขายอีกตัวหนึ่งหมื่นสามมันอยู่
ตั้งสองแถวก่อนเลยค่ะเขาจะดูว่า
ที่ชีวิตแวดล้อม ดีไซน์เรียบง่ายดูดี ด้วยการปลูกในครั้งนี้ จำนวนกว่า สองหมื่นต้น และในเดือนกรกฎาคม
นะครับแต่ละพื้นที่ ก็จะมีผู้ที่จะพาเข้าพื้นที่ พัก เมื่อประธานกล่าว
เนื่องในสุภาวระอันเป็นมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษา แห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ข้าพระพุทธเจ้าพลเอกวลิต โรจนภักดี พร้อมด้วยกำลังพลของกองพลทหารราบที่สองรักษาพระองค์ บริษัทสาขาปราจีนบุรี องค์การบริหารส่วนตำบลวังตะเคียน และคณะครูและนักเรียน ล้วนมีจิตใจตั้งมั่น เพื่อร่วมกันแสดงออกความจงรักภักดีของรัชกาลที่เก้า เรื่องของการปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง ซึ่งได้แก่สู่สังคมเฉลิมพระเกียรติในพื้นที่ป่าเสื่อมโทรม บ้านวังตะเคียนอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรี
ถวายความเคารพ พระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทั้งหมดตรง
การที่จะให้ผู้ ลูกค้าที่ซื้อรองเท้า มีส่วนร่วมในการปลูกป่า เพื่อรักษาธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมพื้นที่ป่า สองแสนหกหมื่น ไร่ ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม มหาชน จึงได้ร่วมมือกับกองพลทหารราบที่สองรักษาพระองค์ กรมทหารราบที่ส่วนราชการ และประชาชนในพื้นที่ อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรีการปลูกป่า สองหมื่น ต้น และในเดือนกรกฎาคม ถือเป็นเดือนมหามงคล ตรงกับวันเฉลิมกรรมปลูกป่าฟื้นฟูธรรมชาติ สู่สังคม เฉลิมพระเกียรติ เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพล อดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรในการปลูกป่าสามอย่าง มอบพันไม้แก่ผู้แทน แต่ละหน่วยงานและ
มากับเพื่อนหลายๆคนก็สนุกดีเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ พริกเกลือกะปินะครับน่าจะอร่อยนะครับ แล้วก็ที่โรงเรียนนะครับเดินทางกลับเนี่ยก็แวะรับอาหารกลางวันนะครับเป็นอาหารกล่องที่บริเวณ หอประชุมของโรงเรียนได้ มีพี่น้องนักเรียนชาวบ้านในบริษัทเขาไปปลูกแล้วหลุมไหนที่ยังไม่มีใครปลูกเราก็ช่วยกันนะครับช่วยกันให้เรียบร้อย
ก็สำหรับการจัดกิจกรรมปลูกป่าฟื้นฟูธรรมชาติสู่สังคมเฉลิมพระเกียรติก็ในโอกาสเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ซึ่งเดเบก บริษัทแพนิเซียฟุตแวร์จำกัดมหาชนเนี่ย ได้ร่วมกับ ทั้งสภาอุตสาหกรรมจังหวัดปราจีนบุรี ทั้งกรมทหารในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีและหน่วยราชการและก็พี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับ จัดขึ้นมาปลูกป่าเป็นการเฉลิมพระเกียรติในครั้งนี้ เรามีเป้าหมายสำหรับเดเบรกเนี่ยว่า สินค้าทุกตัวที่โดยเฉพาะรองเท้าที่เดเบรกผลิตออกมาและมีผู้บริโภคได้ซื้อไปนั้นทุกหนึ่งคู่เนี่ย เราจะปลูกป่าให้หนึ่งต้นเพื่อฟื้นฟูป่า คืนธรรมชาติให้กับสังคมนะครับ โดยเรามีเป้าหมายว่าในปี สองพันห้าร้อย อีก แปด ปีข้างหน้า สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม เนี่ย เราจะปลูกผืนป่าทั่วประเทศไทยเนี่ยให้ได้ สองแสนหกหมื่น ไร่ คิดเป็นต้นไม้ ยี่สิบหก ล้านต้นโดยประมาณ นั่นหมายความว่า พื้นที่ป่าที่ว่างอยู่ตอนณตอนนี้ เราจะปลูกเพิ่มไปให้ได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ที่ยังว่างอยู่นะครับ ซึ่งยังยังคงเหลือเยอะครับ ก็อยากจะขอเชิญชวน พี่น้องประชาชนคนไทย และหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องนะครับ ทั้งหมดเนี่ยได้ร่วมกันฟื้นฟูธรรมชาติได้ร่วมกันฟื้นฟูป่าให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยของเรา ซึ่งอันนี้เป็นการ ดูแลสิ่งแวดล้อม ช่วยลดปัญหาโลกร้อน ซึ่งตอนนี้กำลังวิกฤตมากนะครับ โดยเฉพาะ ในประเทศอื่นๆ ซึ่งประเทศไทยยังโชคดีครับ ที่เรายังมีป่าอยู่มากมาย แต่ถ้าเรากลับฟื้นฟูในส่วนที่สึกหรอไปขาดหายไปเนี่ย ก็จะทำให้ธรรมชาตินั้นกลับสู่ประเทศไทยเหมือนเดิม เราก็จะเป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์เหมือนหลายร้อยปีที่ผ่านมานะครับ ซึ่งเดเบรกเราหวังว่ากิจกรรมนี้ครั้งนี้เป็นเริ่มต้นครับ ที่นี่นั้น เราปลูกในพื้นที่ สองร้อย ไร่ สองหมื่น ต้นนะครับ ที่ตำบลวังตะเคียน อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรีอย่างนี้ หลังจากนี้ภายใน แปด ปีข้างหน้าเราจะขยายตามที่เรียนครับว่าเป้าหมายสุดท้ายคือเราจะปลูกให้ได้ ยี่สิบหก ล้านต้นทั่วประเทศไทย ครับ
ความรู้สึกหนูนะคะ ที่ได้ร่วมกิจกรรมหนูรู้สึกดีใจค่ะ ที่ได้ร่วมกิจกรรม แล้วก็ได้อนุรักษ์ป่าไม้ค่ะ ถึงแบบว่าอากาศมันจะร้อนแต่ว่าเหนื่อยค่ะ แต่ก็ได้ร่วมกิจกรรมก็มีความสุขค่ะ
ถ้าหาก ผู้ที่ร่วมกิจกรรมเสร็จเรียบร้อยนะครับ สามารถ